สวัสดีครับผม วันนี้มาพบผมอีกครั้งเนาะฮะวันนี้ผมจะทำข้าวผัด ปลากระป๋องนะครับ ข้าวผัดปลากระป๋อง คือปลากระป๋องเนี่ยเราสามารถทำได้หลายอย่างนะ แต่วันนี้ผมจะทำเมนูข้าวผัดปลากระป๋อง ก็มี ข้าวนะครับ ถ้าเป็นข้าวเก่าได้ยิ่งดีนะครับหุงทิ้งไว้คืนหนึ่งอย่างเงี้ย ผมจะใส่เกลือแล้วก็ มีพริกไทยนะครับ ใส่เข้าไปก่อนนะ จะทำให้มัน เค็มจากเกลืออร่อยนะครับ ข้าวมันจะไม่แฉะด้วย แล้วก็ น้ำ จากในปลากระป๋องผมก็เอามาซดทีหลังนะฮะ บีบน้ำมะนาวแล้วใส่ หอมซอยลงไปหน่อย คือเราต้องดัดแปลงนะช่วงนี้คืออยู่ในช่วงวิกฤตเนาะโควิด ถ้าโดนล็อกดาวน์เรามีอะไรก็เอามาทำนะฮะ ผมเริ่มต้นด้วยการใช้กระเทียมสับด้วยนะครับผม ข้าวมันจะหอมเวลาใส่กระเทียมสับ ใส่น้ำมันลงไปด้วยนะครับผม ไข่นะครับคนให้มันจนละเอียดเลยนะ ไม่เหมือนเอาไข่ใส่ผักอะไรพวกนี้นะไข่มีประโยชน์อะไรหลายอย่างนะมันจะดูว่า มีโปรตีนมีวิตามิน ผัดให้มันหอมนะครับผม แล้วก็ตามไปด้วยข้าวเลยเนาะ ส่วนปลากระป๋องอย่าเพิ่งใส่นะไม่เหมือนเนื้ออย่างอื่นนะครับปลากระป๋อง มันจะเละ เราผัดไอ้ ข้าวให้มันหอมก่อนนะครับผม ยำบี้บี้ข้าวนะครับ เพราะว่าข้าวผัดถ้าจะให้อร่อยต้องร้อนทุกเม็ดนะครับผม ใช้ฝาเขียวนะครับผม ซีอิ๊วฝาเขียวแล้วก็ เราใส่ประเภทเค็มเข้าไปแล้วเนาะแล้วก็เอามาของหวานไอ้ประเภทหวานตัดเข้าไปก็คือน้ำตาลนะ น้ำตาลทรายแดงหรือทรายขาวก็ได้ครับผม ใส่เข้าไปนะครับ ปลากระป๋องมันดีอย่าง มันไม่คาวนะ คนที่กินปลาน้ำจืดหรือปลาทะเลแล้วคาวๆ กินไม่ได้นะ ใช้ปลากระป๋องเนี่ย แล้วก็ปลากระป๋องมันจะเหลือจากก้นครัวอะไรพวกนี้ เราก็เอามาทำได้นะครับผม ลืมไป ใส่ไปได้นะครับ กระเทียมก็ใส่ไปได้ ตามมาด้วยหอมซอยนะครับ ปลากระป๋องมันออกสีแดงอยู่แล้วเนาะ ใส่เข้าไปมันเรื่อยๆ เลยครับผม ใส่ปลากระป๋องเข้าไปนะครับ สีสันปลากระป๋องมันจะพอดีเลยนะครับ ทำข้าวผัด พยายามให้มันร้อนทุกที่นะครับ ข้าว ตรงไหนไม่ร้อนแล้วก็เอียงกระทะด้วย ข้าวผัดเนี่ยทำให้ไข่มันเป็นฝอยมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ มันจะหอมนะครับ ลองชิมดูนะครับผม อร่อยแล้วครับผม พอดีเลยครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์ติดตามผมมาตลอดนะครับ มีอะไรคอมเมนต์มานะครับ ผมจะตอบให้ทุกคนนะครับผม อร่อยนะครับ ข้าวผัดปลากระป๋องมันจะหอมนะครับ รสชาติมันก็หอมๆ มันๆ นะครับผม กลิ่นฟุ้งเลยนะครับผม ครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรายการของผมดีมาตลอดนะครับผม เราก็จะได้สองอย่างนี้เนาะ กินคู่กันนะครับผม สวัสดีครับผม